สวัสดีครับ วันนี้มาทำตำปลาร้าปูไข่ดองนะครับ มาลองดูกันเลยครับ สีสันสวยงามน่าทานครับ ครับขั้นตอนแรกก็เตรียมปูไว้ก่อนเลยนะครับ ปูก็จะหั่นตามตามใจชอบของเราเลยนะครับ หรือใครจะไม่หั่นก็ได้นะครับ ครับปูก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นมาตำกันเลยครับ ครับใส่พริกนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ แล้วก็ตำให้พริกแตกนะครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ ใครจะใส่มะเขือเปราะก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่ใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ แล้วก็บีบมะนาวได้เลยครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ เราจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วนะครับ เพราะน้ำปลาร้ามันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่มะละกอครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำมันเข้าเส้นเลยนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ แล้วว่ารสชาตินี้โอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็เทใส่จานได้เลยครับ สีสันสวยงามน่าทานมากครับ ครับจากนั้นก็เอาปูที่เราหั่นไว้นะครับ มาจัดจานนะครับ เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ มาลองชิมกันเลยครับ ครับ อันดับแรกก็ชิมเส้นก่อนนะครับ ชิมครับ รสชาติโอเคเลยนะครับสำหรับเราครับ อืม ไข่ปูมันก็จะมันๆนะครับ เนื้อปูก็จะหวานๆนะครับ นี่ครับ ติดใจครับ ขอกินอีกคำหนึ่งครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ